สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่โอเควันนี้มีอีกหนึ่งเมนูนะคะดาจะพาเพื่อนๆทำคือผัดหนังหมูใส่ไข่ ซึ่งเป็นเมนูตอนดาเด็กๆอ่ะ มาอยู่กับน้าแล้วน้าคืออันนี้มันเป็น ดาคิดว่ามันเป็นเมนูของที่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็กินแล้วคือมันติดอกติดใจแล้วมันไม่ยุ่งยากมันไม่มีเครื่องอะไรมากมายเลยค่ะเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างขาดไม่ได้คือหนังหมูค่ะเพื่อนๆอันนี้ดาต้มแล้วดาก็หั่นไว้แล้วนะคะแล้วก็พริกกระเทียม แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือโหระพาค่ะแล้วก็ไข่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำซีอิ๊วแค่นั้นเองแค่นั้นจริงๆค่ะเพื่อนๆใช้พริกชี้ฟ้านะคะเพื่อนๆพอดีดาอยู่อังกฤษเนาะมันไม่มีพริกชี้ฟ้าดาก็ใช้พริกที่มันมีนี่แหละค่ะน้ำมันหมูค่ะพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ผัดให้พริกกับกระเทียมหอมก่อนนะคะแต่ไม่ให้แห้งนะเอาแค่หอมก็หอมได้ที่ดาก็ใส่หนังหมูแล้วค่ะให้เข้ากับน้ำพริกเลยนะผัดให้หนังหมูหนังหมูคืนตัวนะคะเพราะว่า ดาต้มแล้วดาเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันแข็งนี้ผัดให้หนังหมูคืนตัวก่อน อันนี้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเพื่อนๆไฟแบบรุมๆอะค่ะเอาน้ำล้างคลุกพริกนิดหน่อยค่ะเพื่อให้หนังหมูนิ่มๆดีแล้วค่ะดาจะใส่ ผงปรุงรสช้อนชาหนึ่งนะคะ ซีอิ๊วขาวของเราเลยค่ะผัดอันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้ากินกับข้าวนะแบบว่า เติมจนแบบจุกอะจริงๆ ถ้าใครชอบหนังหมูนะ คือดาเป็นคนชอบหนังหมูชอบหมูสามชั้น แล้วเพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาดาทำกับข้าวนะคะดาจะใช้แบบว่าน้ำมันหมูค่ะเมื่อก่อนใช้น้ำมันพืชแต่พอมารู้เรื่องเรื่องเรื่องการกินการแบบว่าอะไรอ้วนอะไรไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ย มารู้เรื่องการโภชนาเรื่องนี้นะเข้าใจผิดมาตั้งนานวันนี้ใช้แต่น้ำมันหมูค่ะทำกับข้าว ถึงตาเราจะเอาไข่ลงแล้วค่ะทีนี้ ดาไม่เอาไข่ลงก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะเป็นน้ำ ทีนี้มา ใส่ไข่ไปเลยเหมือนทำผัดไทยเลยค่ะช่วงนี้คือเตี้ยไข่แตก อย่าเพิ่งเอาไปคน ดาลองเอาไข่ใส่ก่อนหนังหมู กับเอาไข่ใส่หลังหนังหมูเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่เหมือนผัดไทยเหมือนกันนะคะ ไข่อะมันจะนุ่มละมุนละไมกว่าถ้าเรามาใส่ตอนหลังมันจะไปเคลือบเส้นเส้นอ่าผัดไทยหรือว่าเส้นเนี่ย หนังหมูดีกว่าค่ะถ้าเราผัดตอนแรกอ่ะมันจะร่วนมันจะร่วนร่วนนะคะมันจะไม่ค่อยเข้าอันนั้นดาว่าเหมาะกับข้าวผัด นะคะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ใครชอบเนาะแต่ดาชอบลักษณะแบบว่าให้มันเคลือบแล้วมันละมุนละไมอะค่ะมันเข้าเนื้อเข้าหนังมากกว่า ขนาดนี้แล้วนะคะเอาหนังหมูลงมากบเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนผัดไทยเลย กบเสร็จ นางเอกของเราอีกตัวหนึ่งก็คือโหระพาใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆนางเอกของเราตอนนี้โคเรโคเรเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นอันว่า เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พอเอาแค่ผักสลัดแล้วเราจบเลยค่ะ เพราะทุกอย่างมันสุกเรียบร้อยหมดแล้ว ได้เวลาตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่านะ ข้าวคุณจะหมดหม้อจริงๆ มันละมุนละไม ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ เผื่อชอบ เผื่อ <laughs> นะ ถ้าชอบเหมือน <laughs> เหมือนกัน จะได้อร่อยด้วยกันไปค่ะ ดาวก็จะไปกินกับ ดาวจะกินกับผักใบใบผักกาดสลัดอะค่ะ ใบสลัด เพราะว่าดากินคีโตอยู่นะคะ ดาไม่กินข้าว แต่จริงๆแล้วอยากกินกับข้าวมาก เพราะว่าถ้ากินกับข้าวนะเพื่อนๆ เออ อย่างที่บอก ตักเพิ่มค่ะ ตักเพิ่ม